สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบเฟิร์นสาย แล้วกังวลว่าเฟิร์นสายนั้นเลี้ยงยาก แล้วก็หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดูแลในเชิงลึกได้ยากมากๆ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอทำคลิปออกมาเป็นชุดเกี่ยวกับการดูแลเฟิร์นสายโดยเฉพาะ โดยในตอนนี้เราเดินทางไปที่ห้วงน้ำขาวพันไม้ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเฟิร์นสายที่สวยงาม แข็งแรง แล้วก็ราคาเหมาะสมจัดส่งไปทั่วประเทศเลยนะครับ หากท่านปลูกเลี้ยงอยู่ แล้วประสบพบเจอปัญหาต่างๆ เหล่านี้ นอกจากนี้แล้วหากท่านกำลังลังเล ว่าจะปลูกเฟิร์นสายดีหรือไม่ เพราะเขาว่ากันว่าเลี้ยงดูยากเสียเหลือเกิน ไปตามติดคลิปในชุดนี้กับมือเย็นสตูดิโอแล้วก็ห้วงน้ำขาวพันไม้ครับ
แต่เราจะสังเกตยังไงคะว่าเฟิร์นสายมีสุขภาพดีน้องนัน
เนี่ยค่ะ ก็ดูที่สีมันจะสีเขียว
สี จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงอีก
แล้วก็มีหน่อ
มีหน่อ
ใช่
อ๋อมีแบบว่ามีทรายที่บอกว่าที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อมี
สัญญาณ
อ่า
สัญญาณโอเค
มีสัญญาณ
มีสัญญาณที่
แล้วก็ เราจะสังเกตง่ายๆถ้าเกิดว่าสภาพข้างนอกมันดูดีขนาดเนี้ย
ค่ะ
ก็คือรากยังไงมันก็ดีค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า รากข้างในอ่ะมันเราดูได้ข้างในอ่ะมันจะเป็นรากขาวๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อค่ะ
สามารถเปิดดูรากเขาได้เลยค่ะ ว่าจะมีรากอ่อน
อืม
ที่สร้างใหม่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
เราขยับแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อน้องไม่ตกใจเนาะ
ไม่ตกใจ <laughs> แต่ถ้าต้นที่
<laughs> อันนี้คือสุขภาพดี
ใช่ต้นที่มีปัญหาก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้เกิดจากอะไรเนาะ
อันนี้โดนแดดแรงค่ะ
โดนแดดแรงใช่ไหมคะอาจ
ใช่แขวนไม่ถูกที่หรือ
แขวนผิดที่
ใช่ใช่โดนแดดแรงไป
ค่ะ น้องเขาก็จะ
ก็จะเหลือง
ออกเหลืองทองอันนี้ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้เหลืองเกิดจากแดดแรง
<laughs> อืม วางผิดที่แขวนผิดที่
แล้วมันก็ ใช่ใช่ค่ะ
เหลืองจากโรคไหมครับ
อันนี้
เอามาใกล้ๆ ซ้ายมือเป็นไงครับ
อันนี้คือมันจะเกิดเชื้อราหน่อยๆอะค่ะ แล้วก็เพราะว่าเครื่องปลูกมันเก่า ส่วนมากเชื้อรามันจะเกิดได้ แบบว่า คือหน่อเก่า เครื่องปลูกเก่า
อืม
เชื้อมันสะสมอะค่ะ แล้วเราไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย อันนี้ก็น่าจะหลายเดือนแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนเครื่องปลูกเหรอ
ใช่ เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่
อืมอันนี้เราดูรากได้ไหมคะว่าที่บอกว่า ตะกี้ที่มัน healthy อ่ะมันก็คือรากขาวใช่ไหม
สุขภาพดี
ที่มันสุขภาพดี
ใช่ อันนี้ก็ยังถือว่าเปลี่ยนเครื่องปลูกแล้วหายค่ะถ้าเป็นแบบนี้
<laughs> อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือรากยังไปไหวอยู่
ใช่ยังไปไหว
เพราะอะไรครับมันขาวๆเหรอ
ใช่ค่ะ ยังมีรากอ่อนสีขาวๆอยู่ ยังเกาะเครื่องปลูกดีอยู่ค่ะ แต่มันจะมีแบบที่รากมันดำไปเลยแล้วก็ เครื่องปลูกเขาผุ
อืม
มากจริงๆอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ครับ
แก้ไม่หายค่ะ
อืม
ก็คือต้องปลูกใหม่หรือไม่เริ่มต้นใหม่ใช่
หรือเครื่องปลูกเหรอ
หรือเริ่มต้นใหม่จาก กระถางใหญ่ๆแบ่งแยกออกมาเป็นเริ่มต้นใหม่จาก
อืม
กระถางเล็ก
ตอนนี้เราเห็น2อาการเนาะ
อืม
ๆค่ะ
ซ้ายมือที่นันถืออยู่นันไม่ได้ถืออยู่ก็คือโดนแดดแรง
กระถางนู้นกระถาง
เหลื องแบบโดนแดดแรง
อืม
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือ ฝั่งถัดมาที่อยู่ติดน้องนันเนาะก็คืออันนี้เหลืองจากเชื้อราเข้าทำลาย
อืม เชื้อราค่ะ
อันนี้ให้ดูสังเกตกับเครื่องปลูกด้วย
เชื้อรา ค่ะใช่เก่า
เก่า แล้วก็รากถ้ามีสีน้ำตาลเยอะๆนี่ก็แสดงว่าเชื้อราเข้าทำลาย
อืม
เนาะไม่มีสีขาว
ต้องรื้อใหม่
ต้องรื้อใหม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้
แล้วมันจะเป็นภาระไหมเนี่ย
ยังพอค่ะ
มันจะเป็นภาระไหม จะทำเป็นไหม
ก็ต้องลองทำดูมันไม่ยากจริงๆแล้ว
อ่ะ
แต่ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเหมือนจะไม่ยาก เหมือนจะ
เหมือนจะไม่ยาก
นันบอกไม่ยากกับนันบอกว่าไม่ยากเนี่ยมันต่างกันนะ
<laughs> มันหนักแน่นต่างกันเธอ
ไม่ยากค่ะก็แค่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ก็คือ
เดี๋ยวปลูกใหม่เราสาธิตให้ดูเนาะ
ปลูกใหม่
ยกขึ้นมาหนึ่งก็ได้เดี๋ยวนะโทษทีค่ะ
ใช่ใช่
นันครับถ้าอย่างนั้น
นี่ปลูกใหม่คือแบบนี้
อ๋อปลูกใหม่เนาะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นโดนแดด
อืม
ถ้าแก้ต้องทำยังไงครับ แก้ไข เหลืองจากแดด
ย้ายที่แขวนค่ะเฟิร์นแต่ละชนิดอ่ะเขาจะชอบแสงชอบความชื้นไม่เท่ากันใช่คือถ้าแขวนตรงนี้แล้วแดดแรงไปอ่ะมันจะเหลืองให้เรารู้เลยว่ามันเหลืองมันไม่ชอบตรงนี้แล้วเราก็เอาให้มันร่มหน่อย
ไม่เท่ากัน อ่า โอเคถ้าก็คือสังเกตง่ายๆเนาะเราต้องมีไอ้นี่ในใจก่อนว่าเขียวสุขภาพดีแต่ถ้าเหลืองคือมีการผิดปกติเราต้องทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาดูนะคะที่รากที่ต้นก็ว่าไปนะคะตามที่น้องนันบอกมา
อะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องย้ายค่ะ
ต้องย้ายค่ะ
ต้องย้ายไป
ค่ะ
ใช่
ให้เจอแดดเพิ่มมากขึ้น
อ่าเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ
<laughs>
จังหวะโบ๊ะบะเรามาแล้วนะ ก็คือไปอยู่ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายเนาะไม่ให้
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
โดนแสงแดดแรงโดยตรง
ให้เหมาะด้วยเพราะว่าตะกี้น้องนันบอกว่าแต่ละชนิด
ให้เหมาะ
อืม
ไอ้แสงกับความชื้นแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เราก็ต้องย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะ
ใช่
อาศัยการสังเกต
ใช่จาก
แล้วถ้าข้างหน้าเนี่ยวันนี้พี่รบกวน ตัดแต่ง แล้วก็ย้ายกระถางได้ไหม
ค่ะ
ได้ได้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าฟิจิ เราก็จะเอาออกมาอย่างนี้เลยเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอก็ใช้กระถางเก่าได้
ใช้กระถางเดิมได้เลยเอาอันที่มันเก่าๆอ่ะออก
เอาเครื่องปลูกเก่าๆออกหรือ
ใช่ มันเปื่อยยุ่ยแล้วค่ะ
อันนี้ไม่กลับหัวใช่ไหมพี่อยากจะกลับหัวอย่างเดียวเลย
ไม่กลับค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ก็อยากจะกลับจริงเลย
ฟิจิส่วนมาก
เขาโชว์แบบช่อตั้ง
คือ ใช่
อ๋อ
กลับก็ได้แต่ว่า ตั้งอ่ะมันจะ
มันจะดูสวยกว่า
น้องนันแล้วพี่เห็นว่าน้องนันดึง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 เนี่ยบางคน
กลัวรากขาด
ใจไม่ดีอ่ะใจไม่ดีกลัวรากเสียขาดเสียหาย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรทำแบบที่นันทำเนี่ยได้ก็คือ
ใช่
อืม
วัตถุประสงค์คือเราจะเอาเครื่องปลูกที่ติดเชื้อราออกให้ได้มากที่สุด
กรรไกรมีกรรไกรไหม เอากัน
กรรไกรอันเนี้ยก็คือส่วนที่มันจะไปเป็นต้นอื่นต้นเพาะต่อไปเราก็เก็บไว้ค่ะ
เอ้าเพาะได้เหรอ
อ๋อไว้ใช้ได้
เก็บไว้ค่ะ
อ๋อสตรอเบอรี่
เพราะมันมีซอบิลัส
ใช่
อ๋อ
พันธุ์นี้มันหายากด้วยค่ะพันธุ์ฟิจิเนี่ย
เหรอ
ใช่ ก็ตัด
นางพูดดังๆก็ได้
ตัดค่ะ
พี่ไม่ <laughs> กลัวพี่เหรอ <laughs> โอ้เราเสียงดังไงน้องก็กลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวพี่พี่ไม่กัด
ตัด
พี่ขี้เหร่เฉยๆนะ
ตัดออกค่ะที่เหลืองๆ
<laughs> โอเค
ใช่
น้องนันบอกมันหายากนะ เราก็ต้อง
ใช่อันไหนที่มันมีปลายที่เพาะต่อได้เราก็ต้องเก็บไว้
อันไหนใช้ได้ก็ใช้ หายากแล้วแพงด้วยไหม
แพงด้วยค่ะ
ว้าว
ฟิจิอันนี้เป็นฟิจิใบมนอันนี้มันจะเป็นพันธุ์ฟิจิใบมนซึ่งมันจะหายาก
เราขโมย อันนี้เราก็เลยต้องเก็บไว้เนาะ เก็บสตรอ
ใช่
ที่หายากนี่ไม่ใช่เพราะมันหายนะ
เบอรี่ไว้
มันเพาะยาก
มันเพาะยาก
เลี้ยงยากนี่ก็หลายปีแล้วกว่าจะได้ต้นเท่านี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่
ราคาก็คงแพงด้วยเนาะ
มันไม่ค่อยมีขายด้วยค่ะ
ไม่ค่อยมีขาย ไม่ขายด้วย
นี่กันนี้
มันยังใช้ได้อยู่กระถางมันยัง
ใส่ได้เลย
โอเค
ใช้ได้อยู่
วัสดุปลูกเป็น
กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วค่ะหลายๆคืนเลยอันนี้ประมาณ
ครับ
4-5 คืนแหละ ก็คือให้มันอมน้ำ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราไม่แช่เนี่ย
มัน
แทนที่มันจะ ดูดน้ำคือช่วยเก็บความชื้นมันจะทำให้ไอ้นี่แห้งใช่
ดูด มาดูดจากต้น มันจะมาดูดความชื้นจากต้น
ใช่
พยายามแช่ให้มีความชื้น
ทำให้รากมันแห้งแล้วก็มันจะมีกรดด่างที่แบบ กาบมะพร้าวอะค่ะ ถ้าที่เราแช่น้ำไว้อะมันทำให้คลายความเป็นกรดเป็นด่างให้มันน้อยลง
เราจะเอาแค่
แค่นี้ค่ะ
ต้องมีท่องคาถาอะไรด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
<laughs> ใส่แค่นี้ค่ะไม่เยอะแล้วก็กดไม่ต้องถึงกับแน่นมากๆก็แค่ให้มันแค่กระชับต้นใช่
ให้มันทรงให้มันเป็นอะไรนะบังคับต้นให้
1สังเกตอาการเหลือง2ทำการถอดออกมาตัดแต่งเอาใบเหลือง
ใช่ค่ะ
ต่างๆออกเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นไม่พอก็คือรื้อเอาวัสดุปลูก ออก
เก่าออก
ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
เท่าที่จะทำได้เนาะไม่ต้องกังวลว่ารากเสียหายจากนั้นก็นำกาบมะพร้าวไปแช่ไว้ 4-5 คืนแต่ไม่ใช่ท่านรื้อวันนี้แล้วก็ ทำตามขั้นตอนของเราคือไปแช่น้ำคือรื้อเสร็จปุ๊บ
ค่อยแช่นะ
ตัดรากแล้วก็ไปแช่น้ำไม่ใช่นะแช่ไว้ก่อนนะ
อันนี้ต้องเตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเนี่ยนี่ของ
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนนี่
ใช่
ดูของคุณนันเตรียม
มีเนี่ยด้านนู้นนะครับคือ
งานไว้ก่อน
เตรียมให้ก่อนแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ทีนี้
ที่ใช้ประจำเลยมีแค่นี้เองค่ะ
ครับ
ก็จะมีสตาร์เกิลจีเนี่ยก็ใช้
ครับ
ป้องกันแมลงหรือฆ่าแมลง แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส
จ้ะ
สูตรเสมอสูตรเดียวเลยค่ะ
ปุ๋ยละลายช้าสุดเสมอ
ละลายช้า
ออสโมโคสเข้าได้นะครับไม่ว่ากันนะครับมือเย็นงออยู่นะ
ออสโมโคสใช้ยี่ห้อเดียวเลยค่ะถ้าเกิดว่าใช้ยี่ห้ออื่นอย่างมันติเพกหรือเทอร์โมโคสเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้น้อยแล้วมันก็
เราไม่ชิน
ใช่เราใช้เยอะเกินไป
อ๋อ
น้ำหนักมือเรา
อ๋อเราไม่ชิน
ไม่ชินกับอันนั้น
คือถ้าท่านเลือก 16 16 16ของ Multitech ก็เลือกอันนั้น
น้อยหน่อย
น้อยหน่อยเพราะว่าเข้มข้นกว่า
ใช่ ใช่
ครับผมแต่ของ Osmocote เขาเป็นสูตร13 13 13
ค่ะ มันสามารถใส่
คุณนันก็ชินมือแล้ว
สตาร์เกิลจีเนียไปทำอะไรคุณนัน
ใส่โรยป้องกันแมลงไว้เลยค่ะ
ครับแมลงปากดูดปากกัดต่างๆ
แล้วก็เพี้ยที่มัน
กัดเข้าไปหัวทิ่มเลย
เพี้ยอะไรนะเพี้ยแป้งที่มันชอบ
อ่า
อืม
ขึ้น
เครื่องมาอ๋อ
กับรากอะ
อ่า
ถ้าใส่ไปเลยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไม่เยอะ
ครับ เหรอหนึ่งหยิบมือ
ค่ะ
อันนี้อยู่ได้นานแค่ไหน
อืม
3 เดือน
3 เดือนใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนี่แหละ
ใช่
อืม
จ้ะ
แค่นี้แล้วก็รดน้ำอย่างเดียว
โอเค โอเค
ก็ไปหาที่แขวนที่มันเหมาะ
จ้ะ
บางคนที่ซื้อไปแล้วก็เขาคิดว่าเขาเอาไปแขวนใต้หลังคาแบบเนี้ยมันดีจริงๆมันไม่ดีค่ะ
อืม
ครับเพราะ
เพราะเหมือนกับ
อ่าคุณนันสาธิตเลย
ความร้อนอะความร้อนจากหลังคาทำให้แบบอากาศตรงนี้เขาเรียกว่าอากาศมันตายเหรอพี่ติ๊ก
อ่า
อืม
อืม
ใช่ไหม
มัน มันไม่ระบาย
อุณหภูมิลง
คือมันไม่เหมือน
มันไม่ระบาย
มา อ่า
มันความร้อนมันจะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วทำให้รากที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ เราอธิบายเรื่อง
มันแห้ง
อุณหภูมิของอากาศก่อนเนาะ
ใช่
อากาศที่อุณหภูมิสูงจะลอยตัวขึ้นมาตามมือผมเนี่ยนะครับแล้วก็มา
ใช่
อั่งมา
มันก็มาหยุดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ่านะครับ
อืม
ถ้าไม่มีลมถ่ายเทด้วยก็จะไม่มี อุณหภูมิเย็นลงมาเลยเนาะ
ใช่
อืม
ครับ
เพราะว่าที่เฟิร์นจะสวยไม่สวยอ่ะมันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ในกระถางนี้แล้วความร้อนมันอยู่ตรงเนี้ยทำให้รากมันอาจจะแบบ
ครับ อ่า
มันร้อนเกินไป
แห้งมันไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตรงนี้จะต้องชื้นใช่ไหมคุณนันครับผมถ้าหลังคามันร้อนมันก็ทำให้
ใช่มันต้องชื้น
วัสดุปลูกตรงนี้มันไม่ชื้นเนาะ
ใช่
อืม
มันเฟิร์นเราก็จะไม่สวย
ใช่
อืม
อืม
ที่เหมาะจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นหลังคาสแลนแบบนั้นนะคะ
อ่า
อืม
ครับ ท่านจะเอาคอนโดท่านกลางด้วยสแลนไม่ว่ากัน
ได้
ต้องดูให้เหมาะนะ
หรือถ้าริมชายคาจริงๆอ่ะควรจะเป็นริมที่มันมีแบบว่ามันได้อากาศหรือ
อ่า
อากาศมันโฟลว์
บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติหน่อย
อ่าคือถ้าท่านยืนอยู่เนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบ
แล้วก็มีลมพัดไปพัดมา
ใช่
อืม
อย่างนี้เหมาะ
ได้ แต่ถ้าข้างล่างเป็นพื้นปูน
อ่า
เป็นพื้นปูนที่มันสะท้อนความร้อนก็ไม่ได้
ครับ
ก็ไม่
อีก
ไม่เหมาะอีกเนาะ
ได้อีกอืม
ใช่บางคนเอาไปแขวนข้างผนัง
อ่า ครับ
ผนังบ้านที่เป็นกำแพงปูนที่มันสามารถสะท้อนแสงแดด
ก็ไม่ได้อีก
อืม
ความร้อนก็ไม่ได้อีกค่ะ
อืม
เพราะเขามีที่เท่านั้นคุณนัน
แล้ว <laughs> แล้วบางคนเขาแขวนต้นไม้ได้ไหมแขวนใต้ต้นไม้
ได้
เลือกต้นไม้อื่นสิ
นะ
ได้ค่ะแขวนใต้ต้นไม้ได้แต่ว่าเลือกชนิดของต้นไม้หน่อย
อืม อ่าเนาะแต่ถ้าเป็นที่อย่างที่ว่าคือใต้หลังคาแบบนี้
ค่ะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงใกล้กับผนัง
ค่ะ
ก็
สำหรับเฟิร์นสายเราไม่แนะนำ
ก็งดหน่อย
คุณนันบอกผมว่าเงินนะอยากได้
อืม
แต่ไม่อยากให้เฟิร์นสายของคุณนันตายมากกว่านะครับผม
อยากให้ดูแลเป็น
เออเนาะจะได้มีความสุขเนาะ
ค่ะ
อ่า
เออบางทีซื้อไปแล้วสวยๆสัก2 อาทิตย์ผ่านไปเริ่มมาแล้วอาการนี้
ค่ะ
โดนแดดจัดแรงเหลือง เนาะแล้วสุดท้ายก็ ซื้อใหม่ซึ่งแม่ค้าไม่ชอบเลยเพราะเราอยากให้สวยๆเนาะแล้วก็เลือกซื้อสะสมต้นอื่นดีกว่า
ไม่ชอบ
เนาะ
ค่ะ
เพื่อนผมให้มันมาทำงานครับผมแต่ว่ามันเริ่มถ่ายภาพแล้วครับ
<laughs> นี่ก็ช่วยทำงานเนี่ย
อันนี้คือโรคอีกโรคนึง
ครับ
โรคยอดนิยมค่ะ
โลกยอดนิยม
คือ
<laughs> ปลายยอดแห้ง
อ๋อ
ปลายแห้ง
อืม
ถึงแม้ว่าเราวางในพื้นที่ที่เหมาะสมก็ตามเนาะ เขาก็ยังจะเกิดอาการนี้ได้เพราะมันเป็น
ใช่ใช่ ค่ะ
โอ้นี่เป็นเพียบเลย
เชื้อโรค
ส่วนมากจะเป็นหน้าฝนค่ะ
อืม
ถ้าเราเจอเนี่ยเราต้องตัดทิ้ง
ครับ
ใช่แล้วมันก็เด็ดทิ้งอย่างนี้ถ้าใช้กรรไกรมันจะช้าหน่อยใช้มือเด็ด
อืม
เด็ดเหนือตรงที่มันเป็นไปเลยค่ะแล้วก็แยกทิ้งไปเผาหรืออะไรอย่าให้มันมารวมอยู่ในแปลงใหญ่
ครับ อืม
อืม ไอโซเลต
อันนี้สำคัญนะเจอบ่อยมาก
ตรงนี้เด็ดออกเลยเหรอ
ใช่
ๆครับ
ต้องเอาออกเลยค่ะ
ทั้งพวงเลยใช่ไหม
ต้องเอาออกทั้งพวง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะส่วนมากมันจะเป็นที่ปลายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เกิดตอนหน้าฝนที่แบบอากาศร้อนร้อน
ครับ
มันจะเกิด
ร้อนร้อนชื้นชื้นนะ
แล้วเราก็แขวนชิดๆกันเกินไปอ่ะมันทำให้
เจอได้โอ้นี่ทิ้งเลยเหรอ
กระจาย
เพราะ
ทิ้ง
หลายปี
มันเป็นโรคไงคะคุณ
อ่า
ทิ้งค่ะถึงเอาไปเพาะมันก็อาจจะได้ต้นพันธุ์ที่แบบมันติดเชื้อค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้พูดดูหมดหวังมากครับ
อืม
แต่เราต้องตัดทิ้งก่อน
อ่า
ตัดทิ้งให้หมดเลยไอ้ส่วนที่มันเป็นนะคะ
ครับ ส่วนที่คุณนันกำลังดึงทิ้งอยู่นี้จะต่อให้เราใช้ ยารักษาโรคเนาะ หรือรวมไปถึงใช้ชีวภัณฑ์แล้วเขาก็จะไม่กลับมาแล้วนะครับ
ใช่
การใช้ชีวภัณฑ์การใช้ยากำจัดเชื้อรา
มันไม่ฟื้นใช่
ก็จะป้องกันการลุกลามไปเท่านั้นเองเนี่ยทำอย่างที่คุณนันทำอยู่นะครับก็คือเล็มออกให้หมดเลย
อืม ตัดทิ้ง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะสวยงามแล้ว
อืม เลี่ยงแล้ว
ครับ
แค่นี้
ไม่ต้องเสียดายนะแล้วก็ที่ในมืออยู่มือคุณนันนี่ก็เอาไปสับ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  ทำกับข้าวได้ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาไปแยกทิ้งไกลๆเลยค่ะ
แล้วถ้าให้ดีเผาดีกว่า
เพราะว่าทำ
เผา
ถ้าตอนทำกับข้าวอ่ะ เผาเลยเผาไฟ
ก่อไฟ
อืม
เนาะนี่ ครับก็จะเล็มแบบนี้แหละอาการจะดีขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้เราก็
ครับ
ดูเครื่องปลูกว่าเขาเก่าหรือยัง
ยังไง
อันนี้ ยังไม่เป็นไรเพราะว่าเหมือนจะเปลี่ยนมาเมื่อเดือนได้เดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
ต้องปลูกยังไม่ยุบ
ยังไม่ยุบค่ะ
ใช่ไหมอืม
ยังไม่ยุบแล้วก็ยังไม่เก่าเนาะอันนี้คือเก่าๆในเหลืองๆไอ้เขียวๆนี่คือเก่าๆใช่ไหมครับ
ยังดีอยู่ ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้คือของใหม่เนาะ
ใช่
แสดงว่า
อันนี้ ยังพอได้อยู่
ครับก็ดูโรคอย่างเดียวไม่พอต้องดู นี่ด้วยเนาะ
เครื่องปลูกด้วยใช่
ดูเครื่องปลูกด้วยคุณนันแถมอีกนิดนึงดูนี่นี่นี่ ยังเหลืองอยู่
อ่ายังเอาออกไม่หมด
ครับ
มานี่อันนี้มันทิ้งก็ได้
คลิปนี้เป็นตอนที่เราเจาะเฉพาะเรื่องโรคที่เราเจอบ่อยๆกับเฟิร์นสายนะครับทำแบบนี้แหละท่านรักเฟิร์นสายก็ต้องตัดใจนะต้องตัดใจที่จะเด็ดเขาออกแบบนี้นะครับ
ตัดไฟแต่ต้นลม
จริงต้องใช้กรรไกรค่ะจะดีมากแต่ว่า
อืม
แต่เนื่องจากว่าเป็น
แต่มันไม่ทันใจ
คุณนันเป็นผู้เยี่ยมยุทธแล้วนะครับ
ทำบ่อย <laughs> ทำบ่อยแล้ว
ครับ
ใช้กรรไกรไม่ถนัด
แล้วก็แนะนำนะครับ คุณสุภาพสตรีก็ไปหาถุงมือแบบคุณนันมาใส่นะครับ อย่าทำแบบมือเย็นนะครับ
ต้องใส่ถุงมือค่ะ
ครับ เดี๋ยวเล็บฉีก
เพราะว่าบางทีอ่ะเราต้องใช้ จับปุ๋ยจับยา
นะครับ แต่ถ้าเป็นสไตล์ผมก็มือล้วนๆเลยครับ
จกเลยมือเปล่าล้วนๆอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็ไปแขวน
ครับผม
ในที่
มีเหลืองๆอีกไหมมีเหลืองๆอีกไหมอันนี้คือเหลืองอะไรครับคุณนันครับ
อันนี้ คือพอปลูกไปนานๆแล้วมัน
นี่พี่โยนออกตรงนี้ได้ใช่ไหมเสือ
อายุมันเยอะแล้วมันปีนโคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ปีนโคน
ใช่อันนี้เหลืองไม่ใช่เป็นโรคเหลืองเพราะว่าแก่
อ๋อเดี๋ยวผมรบกวนอธิบายเรื่องปีนโคนให้ฟังนิดนึง
คือแบบมันคือรากมัน ไม่มีที่จะไปแล้วอะค่ะคือรากมันเต็มแล้ว
โอ้ ครับ
ใช่อายุมันเยอะ
อืม
นี่เราต้องผ่าไหม
เราต้องทำยังไงอ่ะถ้าอย่างนั้น
นี่เราต้องผ่า
ผ่ากระถาง
ผ่าแยกกอ
อ๋อ
ใช่ผ่าแยกกอ
ครับ ซึ่งท่านจะไม่ได้ดูตอนนี้ผมขออนุญาตสปลิตเป็นคลิปต่อไป ในกรณีที่ท่านปลูกเลี้ยงเฟิร์นสายแล้วอายุมากจำเป็นต้องผ่าหรือต้องถ่ายกระถางเดี๋ยวเราจะรบกวนคุณนันทำอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ที่เมื่อกี้ที่คุณนันทำที่แอบทำโดยที่เรายังไม่ถ่ายคลิปก็คือ
ถ้ามัน
ด้วยวิญญาณของความเป็นผู้เลี้ยง ก็คือรีบถอนวัชพืชออกทันที
เป็น
ค่ะ
อัตโนมัติ
<laughs> เพราะอะไรครับคุณนัน
<laughs> เพราะว่า มันจะไปแย่ง ธาตุอาหาร ค่ะ
เห็นไหมเปลือง ใช่ไหม
เปลืองค่ะ
ครับ
มันแย่งปุ๋ย
นี่เรียกอาการปีนโคน
อย่างนี้ถ้าผมดูอย่างนี้ผมจะเติมได้ไหมเติมวัสดุปลูกได้ยังถ้าเราไม่ต้องการผ่า
อันนี้เก่าแล้วถ้าไม่ต้องการผ่าเติมได้ค่ะอย่างเงี้ยเรียกว่าเก่าเก่ามากแล้ว
ครับ วัสดุเก่าแล้วเราเริ่มเห็น
แต่ว่ารากเขายังดีอยู่เพราะว่ามันยังมีรากใหม่ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
รากขาวๆเนาะนี่ก็คือ
อันนี้ฟื้นฟูได้
ถ้าท่านเลี้ยงเฟิร์นแล้วถ้าไม่มีรากขาวๆแบบนี้แสดงว่าสุขภาพไม่ดี
ค่ะใช่
เนาะนะครับต้องไปโรงพยาบาล ไม่ต้องเรา
<laughs> ไปตรวจสุขภาพ
นี่หมอมาหาถึงที่แล้ว
ต้อง
อันนี้คือเปื่อยผุแล้ว
ครับ คุณเตือนเดินมาดูกันว่า
เนี่ ย
แล้วก็
มึงทำอะไรกันวะ
หมอมา นี่ไงหมอมาหาถึงที่แล้วนี่ถุง
จ้าโอเค
<laughs>
มือหมอ
ก็โกย
ครับผมไปเลย สำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้อดใจรออีกสักนิดนะครับมือเย็นจะนำคลิปตอนต่อไปขึ้นมาเร็วๆนี้คนรักเฟิร์นสายสามารถจะแบ่งหรือผ่าขยายพันธุ์เจ้าเฟิร์นสายได้ง่ายมากๆน้องนันบอกหมดเปลือกเลยครับ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆเหล่านั้นเพราะกังวลว่าจะมีสารเคมีตกค้างอยู่ในสวนเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Appliedchem ประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นที่กังวลกับผู้ปลูกเลี้ยงแล้วก็เป็นปัญหากับระบบนิเวศของเรานะครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Appliedchem ประเทศไทย นอกจากนี้ถ้าหากท่านสะดวกทาง Line ก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Appliedchem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าหากคิดเห็นว่าคลิปในการปลูกเลี้ยงเฟิร์นสายนี้เป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบเฟิร์นสายด้วยกันก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและอภัยเข็มประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับในตอนหน้าพบกันกับการผ่าแบ่งกอเฟิร์นสายกันครับ คุณนันครับต้นนี้นี่อายุสักกี่ปีครับ
ประมาณ5-6 ปีค่ะ
5-6 ปีเราดูจากยังไงครับ
ดูจากชั้นของมันค่ะ1 ปีมันจะออกจากชั้นก็คือมันจะออกหนึ่งแล้วก็เนี่ยสตอวิลัสหรือปลายมันหยุดที่ตรงไหนนี่ก็คืออีก1
มันจะเป็นชั้นๆของมันเนาะ
ปี อีก1 ปีแล้วก็อีก1 ปีแล้วก็ข้างล่าง
ถ้าต้นใหญ่ๆนี่เราอย่าไว้ใจใช่ไหมเพราะว่าอาการใบไหม้ใบเหลืองอาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
อยากจะซ่อนแอบอยู่
ก็คือจะอยู่ข้างใน